ครับ สวัสดีครับครูดัตผมชื่อนายชัชพงศ์ภัทรถาวรนิยมนะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม แปด สี่ ครับผม วันนี้ผมก็จะมาเสนอ proposal นะครับ คอนเซปต์ของผมจะเป็นอ่าไอ่แว่นนะครับ เป็นชื่อคอนเซปต์ของผมชื่องานของผมนะครับ ก็คือถ้าเรานึกถึงไอ่แว่นก็อาจจะเป็นชื่อที่เราเรียกกันในสมัยมัธยมถึงเพื่อนที่มีอ่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ มีความเนิร์ดหรือว่ามีโลกส่วนตัวสูงนะครับผม ผมก็เลยจะลองถ่ายด้วยการเอากล้องเนี่ยส่องผ่านเลนส์แว่นตาส่องผ่านกรอบแว่นตาเลยครับผมเพื่อให้เป็นเหมือนมุม point of view ให้แสดงว่าเราอะกำลังเป็นเด็กคนนั้นอยู่ แล้วแต่ละรูปก็จะแสดงว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเด็กคนนั้นอะจะต้องเจออะไรมั่ง อาจจะเป็นตั้งแต่ตื่นนอนไปโรงเรียนโดนเพื่อนแกล้ง เก็บกด เป็น feel เก็บกดอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง ก็ถ้าอยากถ้าอาจารย์อยากรู้ว่าแบบ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงของเด็กคนนี้นะครับผมก็ลองรับเรื่องนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ